หลังจากที่พระอาจารย์แกรู้ความจริง รู้หรือเปล่าว่าแกทำยังไง
นั่นสิพี่พระอาจารย์แกเป็นยังไงอย่างนั้นเหรออู้น่ากลัวมาก
ใบหน้าของพระอาจารย์จากยิ้มแย้มแจ่มใส กลายเป็นนิ่งเงียบและเยือกเย็น สิ่งที่น่ากลัวกว่าใบหน้าอันเยือกเย็นของพระอาจารย์จะทำให้ฉันคนนี้ขนแขน stand up ก็คือพระอาจารย์แกประสานมือ
เฮ้ยแล้วแกก็พูดว่าคาถาของโอลิมปัสกูกินจากศึกใช่ไหมพี่แหมพี่แล้วก็ไอ้มุกเนี้ยหากินบ่อยนะเนี่ย
เฮ้ยไอ้น้องไม่ใช่ และหลังจากที่พระอาจารย์หรือหลวงพี่แกประสานมือ แกก็พูดว่า
And the demon I think
Not I win กลางอาณาเขตมองบ่จำกัดเสียงไม่ออก
กลางอาณาเขต กูตีกูตา พอเถอะ
อ๋อแต่จะว่าไปไอ้ตัวเราเนี่ยก็ร้องเพลงม่วนเหมือนกันนะเนี่ยอืมเลิกฝึกพากย์และเลิกทำ YouTube แล้วไปเป็นนักร้องจะดีไหมนะเออทุกคนเห็นเห็นว่ายังไงเลยครับ
เพราะตรงไหนวะเสียงอย่างกับหมาเยี่ยวใส่สังกะสี
เฮ้ยใช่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 เฮ้ยอะไรกันเนี่ยพวกมึงสองตัวยังไม่ไสหัวไปอีกเหรอเดี๋ยวกูจัดเทวาอาสันให้แดกซ์เลยนี่ <laughs> ข้าคนนี้เนี่ยนะข้าคนนี้ที่เป็นซิกมาอัลฟายามาฮ่าฟีโน่หมาป่าเดียวดายจะไปกินข้าวกับพวกเจ้าที่เป็นแค่สามัญชนคนชั้นต่ำอย่างนั้นเหรอว้า เฮ้ยไอเราเนี่ยช่างเหมือนอายิโนโมโตะโคจิซะเหลือเกินอืมนัวเลยล่ะเฮ้ยสุดด้านจิตวิทยานะคงจะเหมือนโยฮันรีเบิร์ดนะเออฉันนี่แหละชักใจได้ควบคุมทุกคน <laughs> ส่วนด้านความเหลี่ยมนะอืมไม่มีใครเหลี่ยมเท่าเราอีกแล้วไม่ว่าจะเป็นไอเซนโซสเกะหรือสตีฟหรือว่าท่านทักกี้ก็ไม่มีใครเหลี่ยมเท่าเราอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยพี่ก็ไม่ได้เบี้ยวขนาดนั้น
อ้าวงั้นเหรอในหัวของผมมามองว่าพี่เป็นแบบนั้นมาตลอดเลยนะเนี่ย
เออทุกคนอาจจะสงสัยว่าความเบียวทำให้พี่มาทำ YouTube ได้ยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังซึ่งจำได้เลยว่าสมัยก่อนผมก็ติดตามเออพี่ต้อมกระดิอุสนะแกเป็นคนเอ่อทำเกี่ยวกับเรื่องวันพีซนี่แหละเห็นแกฝึกพากย์ไอ้ดาบพิฆาตอสูรเฮ้ยเราก็ชอบมากเลยเฮ้ยแกอยากลองทำบ้างอยากลองฝึกพากย์บ้างก็เลยมาลองซึ่งคนฝึกพากย์จะเป็นเหมือนผมไหมนะเออเมื่อเราพากย์ตัวละครที่เราชอบนะเออเราต้องใส่อารมณ์ให้เต็มที่เราต้องตะโกนให้แหกปากให้ลูกกระเดือกหลุดออกมาเลยก็ว่าได้ <laughs> แบบว่าถ้า